หนึ่งพิมพ์มาเลยแล้วแต่สะดวก
เอางี้นะ สองหมื่นแปดร้อยสองหมื่นหนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยคนดูน่ะ เอาห้าร้อยออเดอร์แรกมาก่อน แล้วอยากดูอะไรอ่ะ บอก
อืม
หนึ่งกัปตันเรืออยู่นี่ บาริสต้าก็ยืนอยู่ตรงนี้
อืม
แล้วเผื่ออยากฟังเพลงเกี้ยวอะไร บอก บอกเลยขอห้าร้อยออเดอร์แรกมาก่อน
เออ ก็คือห้า ห้าร้อยอยากดูอะไรจัดเลยใช่ไหม
ใช่
เขาบอกว่าให้พูดแบบขอกินถั่ว
อ่ะขอกินถั่ว
ในคอมเมนต์
ไอ้นี่ไง
ใคร
กินถั่วเหรอ
ที่ที่กินถั่วเหรอ
ขอ ขอกินกาแฟกินถั่วเหรอ
กินอะไรอ่ะ
กินอะไรอ่ะ
กินมันทำไม
ที่ขอกินกาแฟขอกาแฟ ขอกินกาแฟ
อ่าขอดิ
อันนี้อะไรอ่ะ
กาแฟชง
อร่อยไหม
อร่อย
ขอขอกินในนี้หน่อยได้ไหม ขอขอกินชิมได้ไหม
อ่า
อ่ะพูดไปแล้วให้พูดเหมือนตอนขอกินถั่วงั้นก็ช่วยกันกดเลยครับผมช่วยกันกดเลยครับทุกคนครับนอหนูหนึ่งครับผม
เขาบอกว่า
หนึ่งแถมหนึ่ง
เขาบอกว่าแนทหิว
หิวจ้ะเริ่มหิวแล้วนะ
อยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะ
อะไรกันวะเนี่ย
รออยู่ในตอตอตั้งนานโอ้โห
โอ้ เอางี้นะคะ ใครเข้ามาในไลฟ์แล้วสำหรับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย คนดูฝากกดติดตามเพจนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าน้องจะทำงานแล้วก็จะไลฟ์สดที่เพจนี้ตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะ
ใช่
ใครที่แบบว่าอยากติดตามไลฟ์สดในครั้งต่อๆไปก็สามารถกดติดตามเพจเอาไว้ได้เลยนะคะ